ครับสวัสดีครับพบกันอีกในเพลง Dynamite-BTS ดูท่อนฮุกกันเลย มาฝึกเป่ากันเลยเห็นไหมครับดูโน้ตกันชัดๆอ้าวครูเขียนให้ดูชัดๆนะครับลองฝึกเป่าโด sharp ฟา sharp ซอน sharp อยู่ตรงไหน อ้าว มาดูกันโดสูงนี่โด sharp เห็นไหมฟา sharp ซอน sharp โอเคนะครับพบกันใหม่ในเพลงต่อๆไปนะครับ ก็ติชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ